rgm-84 Harpoon เป็นระบบขีปนาวุธต่อต้านเรือที่ทรงพลังในทุกสภาพอากาศและโจมตีได้เหนือขอบฟ้า ซึ่งยังคงเป็นสินทรัพย์ที่สำคัญในการทำสงครามทางเรือขีปนาวุธ Harpoon ได้รับการพัฒนาโดยบริษัท McDonnell Douglas ซึ่งปัจจุบันเป็นส่วนหนึ่งของบริษัท Boeing และได้รับการอัปเกรดหลายครั้งตลอดหลายปีที่ผ่านมาเพื่อรักษาความเกี่ยวข้องในสถานการณ์การสู้รบสมัยใหม่ขีปนาวุธ rgm-84 Harpoon รุ่นปี 2026 นำเสนอคุณสมบัติที่ได้รับการปรับปรุงและข้อมูลจำเพาะขั้นสูงที่มุ่งเป้าไปที่การปรับปรุงความสามารถในการโจมตีและความอยู่รอดจากภัย คุกคามทางทะเลที่ซับซ้อนมากขึ้น ขีปนาวุธนี้มีความยาวประมาณ 15 ฟุต และมีน้ำหนักประมาณ 1,500 ปอนด์ยิงได้จากทั้งเรือผิวน้ำและเรือดำน้ำทำให้มีตัวเลือกการใช้งานที่หลากหลายในกองทัพเรือสหรัฐหลายเหล่าทัพ Harpoon ขับเคลื่อนด้วยเครื่องยนต์เทอร์โบเจ็ตเทเลไดน์ซึ่งขับเคลื่อนด้วยความเร็วต่ำกว่าเสียงโดยปกติจะต่ำกว่ามัค 1เล็กน้อยทำให้สามารถบินต่ำเหนือทะเลและหลบเลี่ยงการตรวจจับของเรดาร์ได้ขีปนาวุธนี้ได้รับการนำทางโดยระบบเรดาร์ค้นหาแบบ Active ซึ่งทำให้มีประสิทธิภาพในทุกสภาพอากาศและสามารถกำหนดเป้าหมายโดยอัตโนมัติเมื่อปล่อย หนึ่งในการปรับปรุงที่สำคัญที่สุดในรุ่นปี 2026 คือระบบนำทางที่อัปเกรดปัจจุบันได้รวมระบบนำทางเฉื่อยที่ได้รับการปรับปรุงด้วย GPS ซึ่งช่วยให้แก้ไขระหว่างทางได้ และมีความแม่นยำมากขึ้น ซึ่งช่วยให้มีโอกาสถูกโจมตีสูงขึ้นแม้จะเป็นเป้าหมายที่เคลื่อนที่หรือในสภาพแวดล้อมที่มีมาตรการตอบโต้ทางอิเล็กทรอนิกส์ นอกจากนี้ซอฟต์แวร์ของขีปนาวุธยังได้รับการอัปเดตเพื่อรองรับการแยกแยะเป้าหมายทำให้สามารถแยกแยะระหว่างเรือหลายลำในบริเวณใกล้เคียงได้ หัวรบของ Harpoon rgm-84 ประกอบด้วยน้ำหนักบรรทุกประเภทระเบิดแรงสูง 488 ปอนด์ออกแบบมาเพื่อทำลายหรือจมเรือผิวน้ำขนาดใหญ่ขีปนาวุธดังกล่าวจะเคลื่อนที่ไปตามวิธีการบินผ่านทะเล ซึ่งจะลดการมองเห็นและเพิ่มโอกาสในการโจมตีเรือของศัตรูก่อนที่ระบบป้องกันจะเปิดใช้งานได้ขีปนาวุธรุ่นปี 2026 มีคุณสมบัติด้านการพรางตัวที่ดีขึ้น โดยมีคุณสมบัติเรดาร์ตัดขวางที่ลดลงซึ่งรวมอยู่ในการออกแบบขีปนาวุธ ด้วยระยะยิงประมาณ 75-150 ไมล์ขึ้นอยู่กับสภาพการปล่อยและรูปแบบขีปนาวุธฉมวกจึงทำให้ผู้บัญชาการกองทัพเรือสามารถโจมตีเรือของศัตรูที่อยู่ห่างไกลจากชายฝั่งของฝ่ายพันธมิตรได้ขีปนาวุธจะถูกปล่อยโดยใช้บูสเตอร์เชื้อเพลิงแข็งเป็นแรงขับดันเริ่มต้นตามด้วยเครื่องยนต์เทอร์โบเจ็ตหลักเพื่อการบินต่อเนื่องการผสมผสานระบบเหล่านี้ทำให้ขีปนาวุธสามารถบินในเส้นทางที่ซับซ้อนได้รวมถึงการซ้อมรบแบบ pop-up ที่ปลายทางซึ่งออกแบบมาเพื่อเอาชนะระบบอาวุธระยะใกล้ การบูรณาการกับระบบต่อสู้สมัยเป็นคุณลักษณะสำคัญอีกประการหนึ่งของการอัปเกรดในปี 2026 ปัจจุบัน rgm-84 เข้ากันได้อย่างสมบูรณ์กับระบบต่อสู้อีจิสล่าสุดและระบบควบคุมการยิงขั้นสูงของกองทัพเรืออื่นๆทำให้การสื่อสารราบรื่นและพร้อมปล่อยอย่างรวดเร็ว ระดับการบูรณาการนี้ช่วยให้สามารถส่งข้อมูลการกำหนดเป้าหมายได้อย่างรวดเร็วและประสานงานระหว่างเรือในหน่วยปฏิบัติการได้ดีขึ้น ในแง่ของความอยู่รอดขีปนาวุธดังกล่าวติดตั้งมาตรการตอบโต้ขั้นสูงทำให้ขัดขวางหรือเปลี่ยนเส้นทางได้ยากขึ้นนอกจากนี้ยังมีระบบป้องกันอิเล็กทรอนิกส์ที่ได้รับการปรับปรุงและระบบควบคุมที่ทนทานยิ่งขึ้นเพื่อต้านทานผลกระทบของสงครามอิเล็กทรอนิกส์ซึ่งทำให้ GM-84 Harpoon เป็นสินทรัพย์ที่เชื่อถือได้มากขึ้นในสภาพแวดล้อมทางทะเลที่มีการโต้แย้ง ซึ่งมีระบบป้องกันอิเล็กทรอนิกส์ของสขีปนาวุธดังกล่าวใช้งานได้แล้วกับกองทัพเรือพันธมิตรจำนวนมากทั่วโลก และการปรับปรุงในปี 2026 คาดว่าจะช่วยยืดอายุการใช้งานได้ดีไปจนถึงทศวรรษหน้าการออกแบบที่ผ่านการพิสูจน์ในสนามรบร่วมกับการอัปเกรดที่ทันสมัยทำให้ GM-84 Harpoon ยังคงเป็นส่วนประกอบสำคัญในคลังอาวุธโจมตีทางทะเล ขอขอบคุณที่รับชมการแยกรายละเอียดขีปนาวุธ rgm-84 Harpoon ปี 2026 นี้หากต้องการข้อมูลอัปเดตเกี่ยวกับเทคโนโลยีด้านการป้องกันและการทหารเพิ่มเติมอย่าลืมสมัครเป็นสมาชิกช่อง USA Auto Buzz ของเราเพื่อติดตามข่าวสารเกี่ยวกับนวัตกรรมล่าสุดของอเมริกา